กับสบายดีและสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสูงสไปเนาะวันเฮ้น, <c oughs> นี้เขาเสีออกไปหน้าพี่น้อง ออกไปหาเลาะตรงไหนตรงหน้าเงี้ยม awesome <noise> <lifespan> ักการเงี้ย <elles> มึงแรงไปกับน้องกับลานพี่น้องเอยออกไปหาเลาะดิ่งยมึแรงตรงไหนตรงหน้าบรรยากาศเงี้ยมึแรงยิย็นๆตะเวนกำลังชิโตกินถือแหยาะพอได้บ่อยหน่อยก็ได้ส่งกวนตีนอีกส่งก็ได้ส่งหลักมอย ออกไปหาบันเหพี่เนาะอยู่ไหนอยู่น้าตอนนี้กำลังย่างไปตามหายตามทางแล้วมีแต่ปลาไหมโอไม้บันนอกบันหน้าสิประมาณนี้แหละเนาะเป็นกองเพื่องเขาเจา เพืองเขาปั่นเขาแล้วเขาเสียอว้ให้งัวเขากินเนไปต่อยไปต่อยเสียเยอะเบิ้ดเลยวจ้ะเขาอ่อว้ให้งัวกินยามนะบางทีหงัวกินโบเบิดก็เฮ็ดเพื่องเกิดโอนแล้วเนี่ยกองเพื่องยามนาบรรยากาศยามดังเเดือดหนึ่งเดือนซองเดือนสี่เดือนหายแห้งหอน่านี้เลยถือโดดแล้ว ซื้อเฉยๆกบหนอถ่ายบรรยากาศตามทางไอพี่น้องอุตส่าห์ทำงาดแล้วคลิปลงยูทูบไล่มือแล้วพี่น้องเอ้ยผมมีเวลาอัดคลิปลงตไปกอดเฮ็ดป่วงออกไล่ได้แถวนีิย้ายเฮ็ดป่วงออกนี่โอ้ยแถวพ่นนี่แล้ว อ oh, um, uh, um uh, ุ่นโล่ขึ้นตามหัวโล่ขึ้นไปทางเดี๋ยววัเดี๋ยวนี้มันก็บอยากมี่เลยเฮ็ดปวกเดีนี้มันแปลนเมื่อปลาใหม่มันแปลนเริ่มเปลยนออกเดี๋ยวลุนห้อยยังในน้อยีพวกโอ้ยไลดอกกระเจียวก็ไลเห็ดละงูก็ไลเห็ดปวกสมัยมาเดี๋ยวนี้โอ้ยบุมมีเลยเดี๋ยวนี้เออเออ อากาศตามทุ่งไหทุ่งนาพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิมาบ่นี่ก็สิมาบ่นี่ามหาเม็งแข้งจิกชวงเฮายังน้อยๆสมัยแต่ปีเออแต่ปี2006 2007ย้อนไปอดีตชวงแต่เฮายังน้อยๆมีหงแข้งจิกเม็งแข้งน่ะหาตโเอาหาน้ใส่ไปหาสันเอากิกต่ๆดอกกระเจียวก็เต็มอยู่ เห็นละโง่ก <c ười> ันหลายช่วงอะมีแข้งจิกโอ้ยว่าสันมาขวากินหลายตกมาสมัยสองพันสองพันสี่สองพันเจ้าหานี่อึดหยากไปเลยเนี่ยกินกันเลยหดห่วยแล้วพี่น้องเอ้ยหดห่วยแล้วเดี๋ยวลงไปเบิ้งห่วยห่วยนี่กะตั้งแต่สมัยแต่เขายังในหน่อยพวกกะก็คือว่าบริขวางก็ได้เดียนนี่กับขวางเนี่ยมันก็แบบว่าดินหน้ามันเสาะทางไปโบกบรแล้วนหน้าไปกระชืด เดือนที่อเดือนชี้เดือน hạ h อเดือนชีเดือนบ่มีได้แหนนี่แหละอ่าแม่นาต้นนนะย็นย็นน้อย็นี่ีฟูลขีดินายมาบ้านประเทร็จแล้วมันนอกมันหน้าตรงยุทธาอยู siglo, uhm, yah, ่หัวไสวนประมาณนี an はは้แหละประมาณนี uh ้แหละผู้ใยูดายที่ว่าหัก อยากสิบอยากมากเลยมวนแต่ต้อนพกีบไม่แล้ว่ามวนตะต้อนเหยื่อขนนั่นแหละคือแบบนี้นั่นเองใครที่ว่าลงไปไทยแล้วชิคิดอยากมาบ้านหามาลินหามมวนอยู่คันว่าชิมาอยู่เลยอยู่หนาพี่น้องเอ้ยประเทศลาวมีแต่ีกดินขี้ยาเห็นหายเห็ดหน้ากินเข่าคันว่าลงไปไทยหาเงินห้าข้าเงินข้าก็ได้ของยูกินกับบูเอสดผิวกับสดใสขาวสะอาด เออหอดทองนาแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนาอยู่ทึ่งพูดทองฝาเขียวงาอุ้มุมบรรยากาศยามแรงลมซีนเย็นนั่นึงเดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้าพี่น้องหอดหน้าเลยพี่น้องเขาหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปหาบ้านห่ก่อนโอ้ชิมีปลาอยู่ได้มีชะมอไพร่อยแจ็ด กูชุดไทยเบิ้งก็ระพัดไทยอ่ะจ้าบอนนฮ้ยจ้าบอลช่วยอย่ามีแต่ใหม่นะหนูมีเลนี่ยหนูมีกวาง เ ã y s <c> u <oughs> ว s c r i b e cho kênh Ghiền Mì Gõ đ วาลูนะบ่บ่นอ็ไ้วุ้ยอยากไปยังไงอยู่ไี่ จาไห้ว่างนี่นี่ตะกี้เออว่างนี่ละกี้มีต่อหม่นะ้ยอยู่ในต่อบุมเยอยู่นะฮะผู้บ่าางอยอยู่บ่านที่เ่อยตรงนอยู่เอยอยู่ในตอนะทำอะไรบ้านึงบานี้กับบหอมนี่มีคนยู่ในต่อนี่สคนทคนหนึ่งกูาจะไปหา้นแ้นะเรือหนักส